เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปี เติมผ่าน ไอ ดี Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE at at LUCKIN หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกิจกรรม Wildcard ฤดูหนาวนะครับกิจกรรมนี้นะผมได้ลองเล่นไปแล้วนะ ก็เป็นกิจกรรมที่แจกของแจกเงินอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเล่นแล้วรวยนะครับบอกเลย เอออ่ะเดี๋ยวดูนะว่าผมทำยังไงนะถึงจะได้เงิน M นะครับเดิมๆเนี่ยผมมีเงิน M แค่ประมาณ ห้าสิบกว่าล้านนะ เออแล้วผมก็ทำนู่นทำนี่ในกิจกรรมนั่นแหละจนผมมีเงินเป็นร้อย M แล้วนะนี่ขนาดผมดวงไม่ค่อยดีนะครับถ้าผมดวงดีเนี่ยผมรวยกว่านี้อีก เออผมเห็นหลายๆคนเนี่ยสุ่มดวงดีๆกันอะไอ้ตรงแปดห้าถึงเก้าห้าในกิจกรรมอะมันมีมาให้สุ่มเยอะนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครดวงดีกว่าผมนะรับรองรวยกว่านี้อีกนะครับเราไปดูกันดีกว่านะว่าตรงไหนนะที่ผมพูดถึงเนี่ยรวยๆเนี่ย ก็ตรงนี้เลยนะอันนี้เลยการเดินตรงนี้เลยครับเรียกว่าอะไรดีอะเดินกระดานแล้วกันเออเรียกว่าเดินกระดานแล้วกันนะ ก็คือถ้าเราเดินเนี่ยมันจะมีให้ตกเนี่ยมันจะมีของแจกนะเห็นว่าเป็นช่องเป็นช่องเนี่ย ตกช่องนี้ได้สุ่มแปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีเก้าสิบห้าจนถึงไลกาดแฮร์รี่เคนโรดี้เลยนะครับมาร์ติเนสอะไรพวกนี้เลยนะคือราคามันก็เอาเรื่องนะไอ้ตัวพวกนี้มันซื้อขายได้นะครับเห็นปะ เป็นร้อย เอ็ม เลยนะครับ เอออ่ะหรือมีตัวฟรีก็เนี่ยนี่ เตอร์เดทนะนี่ก็ตัวฟรีอ่ะก็เก่งอยู่นะตัวเนี้ยเท้าห้าห้าด้วยนะ เออ แล้วดูดิความเร็วอะไรก็เยอะนะครับก็เอาไปเล่นหนุกๆได้นะแต่ตัวนี้ซื้อขายไม่ได้นะครับถ้าเรามาตกช่องนี้ อ่ะหรือจะเป็นช่องนี้ก็ได้เงินเห็นปะได้หนึ่งหมื่นนะ อ่ะช่องนี้ได้เพชรนะครับอันนี้ก็แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าอีกแล้วเห็นไหมก็ซื้อขายได้เหมือนเดิมนะช่องนี้ก็เหมือนช่องก่อนหน้านี้ที่ผมกดให้ดูเลย อ่ะมีเงินนะครับ อันนี้นี่อันนี้ก็เหมือนกัน ไอช่องนี้ก็มีสุ่มเหมือนกันนะครับนี่ช่องนี้ ก็มีสุ่มเห็นปะ แปดสิบถึงเก้าสิบสองนะตัวพวกนี้ก็ซื้อขายได้นะครับถ้าเราดวงดีแล้วสุ่มออกมาได้นะเห็นปะ เอออ่ะช่องนี้อ่ะช่องต่อไปนี่อันนี้ก็เป็นเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเก้าเหมือนกันแปดสิบเก้าพวกนี้ก็ขายได้นะ เห็นปะ เออเนี่ยถ้าสุ่มได้อย่างอ่ะอย่างโกเนี่ยฟันเดอร์ซาเนี่ยขายไม่น่ายาก อ่ะเห็นไหมสิบกว่าล้านนะครับ เขาก็บวกด้วยนะ เอออ่ะหรือช่องนี้ก็เหมือนกันช่องนี้มีอะไรแจกบ้างนะครับก็มีเนี่ยลินิเกอร์มีโอกาส drop นะครับแต่อันนี้ซื้อขายไม่ได้นะลินิเกอร์อ่ะแล้วก็แปดสิบถึงเก้าสิบสองอันนี้ซื้อขายได้แล้วก็มีโอกาสได้โทเค็นคืนด้วยนะครับสิบนะครับ แล้วก็มีเพชรแดงด้วยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะที่จริงได้เพชรแดงก็ไม่แย่นะเพราะว่าเพชรแดงเราไปต่อยอดในร้านค้าได้นะก็คือเอาเพชรไปสุ่มแพ็คในร้านค้าได้อีกนะครับ อ่ะส่วนช่องต่อไปก็จะเป็นเพชรห้าสิบอันนี้ช่องนี้เป็นดูเด็กนะ อ่ะดูเด็กเนี่ยถ้าเราหาตัวตีบวกเนี่ยแล้วขายเนี่ยก็ได้เงินอีกนะเห็นไหมกิจนี้แม่งรวยจริงนะครับอันนี้ช่องต่อไปอ่ะอันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้เป็นอะไรนะ training นะครับ อันนี้ก็เพชรนะสองร้อยเห็นไหมมีเพชรตั้งหลายช่อง เออถ้าเราได้เพชรมาเรื่อยๆรัวๆเนี่ยเห็นมันไม่เยอะก็เถอะแต่ได้มาเรื่อยๆคือแม่งก็ หลายพันเป็นหมื่นเลยเหมือนกันนะครับรวมๆนะครับอ่ะแล้วก็แท็บโซบานะแท็บโซบานี่บางคนสุ่มได้มาแบบ สิบตัวยี่สิบตัวเลยนะเออเซอร์เดสนี่ก็เหมือนกัน สุ่มจนตีเม็ดส้มได้ทั้งสองตัวเลยนะอ่ะช่องนี้ก็เป็นเงินอีกแล้วนะอันนี้ก็เป็นเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินนะแล้วก็วนกลับมาที่แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ก่อนเข้าจุดจุดเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นเพชรหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะไอ้ที่เป็นกล่องของขวัญเนี่ยครับเห็นไหมที่เป็นศูนย์ทับสี่เนี่ยคือถ้าเราวนหนึ่งรอบเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหนึ่ง ถ้าเราวนครบสี่รอบเนี่ยมันจะสามารถสุ่มนี้ได้อีกนะแปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้านะครับที่จริงมันก็เหมือนอันนี้เลยเนี่ยเออมันเหมือนกันเลยมันคืออันเดียวกันเลยนะแต่แค่มันเป็นโบนัสแถมให้เราตอนวนครบทุกสี่รอบนั่นเองนะครับอ่ะก็ลุ้นได้อีกนะว่าเราจะได้อะไรอันที่เราต้องใช้ดวงเนี่ยแหละคือตรงนี้แหละเอาจริงๆแล้วลุ้นให้มันออก โอ อาร์ สูงๆนะครับ เออเราก็จะรวยนะง่ายๆส่วนตรงอื่นเนี่ย มันก็เก็บสะสมอะอย่างเงินเนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราตกบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้ามันก็เยอะนะครับเพชรแดงก็เหมือนกันหรือดูเด็กเนี่ย วนมาตกช่องนี้นะหลายๆรอบก็คือได้หลายตัวเลยนะครับสำหรับดูเด็กแล้วก็มีตรงที่ไม่ต้องใช้ดวงด้วยนะเราก็ได้เงินด้วยนะครับนี่เลยตรงนี้เลย เนี่ยครับเราต้องแลกอันนี้นะ มันจะมีเงินให้ด้วยนะครับเห็นปะ ได้ดูเด็กสองตัวแล้วก็ได้เงินนะอ่ะผมก็เลือกช่องนี้เหมือนกันเพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันซื้อขายไม่ได้นะผมเลยเอาเงินนะครับ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นมัตเชลาโน่กับเงินนะครับอีกห้าล้านเห็นไหมเมื่อกี้สองล้านอันนี้ห้าล้านเป็นเจ็ดล้านแล้วนะครับอ่ะส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นมัตเชสองตัวนะแล้วก็เงินอีกสิบล้านนะครับเห็นไหม อันนี้ไม่ต้องใช้ดวงก็ได้นะเราก็แลกไปเลยก็ได้นะเป็นเงินนะครับถ้าเราอยากได้เงินเห็นปะ อ่ะแถมดูเด็กกับมัตเชด้วยเนาะถ้าเราไม่เอานักเตะนะ เอาจริงๆมันก็แล้วแต่นะแต่ผมเลือกเป็นเงินนะครับเพราะว่านักเตะผมไม่ได้อยากได้นะครับตรงนี้ก็คือเราจะต้องเดินกระดานตรงเมื่อกี้ให้ครบนะครับสิบสองรอบนะอันเนี้ยสิบสองรอบถึงจะเลือกรับได้หมดเนาะอันแรกก็แค่สามรอบอันนี้หกนะครับ อันนี้สิบสองเนาะแล้วทำไมพี่เดินได้เร็วจังพี่ครบตั้งแต่วันแรกเลยเหรอครับสิบสองรอบ ก็มันก็ไม่ได้ยากนะครับเราก็แค่ เอาแต้มนะที่เรามีนะแต้มกิจกรรมเก่าไปแลกนะครับอันนี้มันอยู่ในนี้นะ ในร้านค้านะ ตรงนี้เลยครับอันนี้นี่นี่ แต้มกิจกรรมเก่านะสามารถแลกได้นะครับเห็นปะแต้มกิจกรรมเก่าก็คือกิจกรรมคู่แข่งนั่นแหละครับก็คือกิจกรรมที่ผ่านมานั่นแหละครับใครมีแต้มเหลือเยอะๆนะก็เอามาแลกกันได้นะครับ ก็สามารถแลกได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สามร้อยนะสามร้อยคูณห้าก็พันห้าว่าตรงนี้แต่ว่าผมมีแต้มกิจกรรมเก่าน้อยนะผมเลยแลกไปแค่ยี่สิบหกเอง เออเอายี่สิบหกไปคูณห้าก็คือแต้มที่ผมได้อะง่ายๆผมขี้เกียจนะผมเลยได้น้อยนะครับตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมแลกได้เยอะๆเลยนะก็คือเอาไอ้แต้ม Star Pass นะครับที่เป็นรูปดาวๆอ่ะ เอออันนั้นก็แลกได้รวมๆก็พันห้าเหมือนกันนะ สำหรับไอ้โทเค็น Wild Card เนี่ย เลยรวมๆมาเนี่ยผมเลยมีไอ้โทเค็น Wild Card เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆนะครับ แล้วผมก็สุ่มไปแค่แปดร้อยเองนะเนี่ยเพราะผมเหลืออยู่แปดร้อยเจ็ดสิบเห็นปะ เออคือผมเหลือไว้ทำไมใช่ไหมก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงแปดห้าถึงเก้าห้าเนี่ยเดี๋ยวในสัปดาห์ต่อๆไปอ่ะมันน่าจะมีนักเตะเซตใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ เออผมก็เลยอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปสุ่มอีกทีหนึ่งตอนนั้นอะไรเงี้ย อาจจะไปรอเมสซี่เข้าไหมเพราะว่าตอนนี้เมสซี่มันยังไม่เข้าปะ เออในแพ็คร้านค้าอะไรก็ยังไม่เห็นนะเมสซี่นะครับ ก็เดี๋ยว มันจะมีนักเตะเข้ามาอีกอะง่ายๆถ้าใครดูคลิปที่ผมทำนะเกี่ยวกับ live stream อี เอ นะครับมันยังมีนักเตะอีกเยอะเลยนะที่ยังไม่เข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็องพรามเนาะไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้นะคือมันยังไม่เข้านะครับมันจะเข้าในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับเออก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมันยังไม่มาเนาะ อันนั้นก็ต้องรอนะครับ อ่ะผมคิดว่าพอสัปดาห์ต่อๆไปไอ้ตรงนี้ก็อัปเดตเหมือนกันแหละเป็นนักเตะเซตใหม่ๆนะอ่ะถ้าใครยังไม่อยากสุ่มนะตอนนี้ก็ได้อาจจะดองแต้มไว้ก่อนก็ได้นะหรือถ้าใครจะแบ่งสุ่มแบบผมก็ได้นะผมแบ่งสุ่มเห็นปะผมสุ่มไปแปดร้อยอันนี้ก็ครบสิบสองเลยเห็นปะเอาจริงๆมันครบสิบสองตั้งแต่ประมาณหกร้อยแล้วนะไอเนี้ย เออไอแปดร้อยนี่ผมสุ่มเพิ่มนะเออจนเอามันครบเร็วนะไอตรงเนี้ยไอสิบสองเนี่ยแล้วก็ไอโทเค็น Wild Card เนี่ยผมก็ยังหาเพิ่มได้อีกจากตรงนี้เนาะ เนี่ยก็คือเล่น ประจำวันเนี่ยครับการประจนภัยประจำวันเห็นปะ ก็สะสมเพิ่มได้อีกนะสำหรับผมก็เลยอ่ะยังไม่ใช้แล้วกันผมก็เลยใช้ไปแค่นั้นนะครับ เออแค่นี้ก็ได้เงินมากินหนมแล้วเอามาเสริมทีมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเสริมทีมเนี่ยทีมผมเป็นยังไงตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นทีม manager นะทีม head to head เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะผมคิดว่าผมจะเสริมปีกอยู่นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดนะครับผมปีกซ้ายขวาเลยแหละ ดีไม่ดีก็อาจจะเล่นมาตินเหมือนเดิมอะแต่เป็นร่างที่โหดขึ้นนะไอ้ร่างคู่แข่งนะครับส่วนโปลิตาโน่เนี่ยถ้าเปลี่ยนร่างก็ไปเล่นร่างเก้าสิบสองอะ ไอ้ร่าง แหกกฎนะครับเออก็เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อาร์ ดับเบิลยู อาจจะไปเติม pass ก็ได้เดมเบเล่ไอ้ pass นี่ก็น่าเติมนะครับ เออเพราะว่าเดมเบเล่เนี่ยราคาสูงเลยนะ นี่เห็นปะดูดิ จะเป็นร้อยล้านเลยนะครับอาจจะอย่างว่าแหละ pass มันเพิ่งเข้านะตอนนี้มันเลยยังแพงอยู่นะแต่ผมคิดว่า ต่อให้เป็นท้ายๆกิจอ่ะก็ยังแพงอยู่ดีแหละก็น่าจะ ห้าหกสิบผมว่าได้อยู่นะห้าหกสิบล้านอะไรเงี้ยเออแล้วมีอะไรอ่ะ ไหนจะมีซอนอีกอะ part เนี้ย คุ้มไหมผมว่ามาได้เงิน M เยอะนะ part เนี้ยเห็นปะเนี่ยอ่ะสามสิบซอนเนี่ยผมคิดว่ามันถ้าลงก็คงลงไม่มากหรอกมั้ง เอออาจจะเหลือยี่สิบอะไรอย่างงี้มั้งครับเดานะเดา ก็รวมๆเนี่ยถ้าตอนท้ายๆกิจอ่ะสมมติเดมเบเล่เราได้ห้าสิบตอนได้อีกยี่สิบก็เจ็ดสิบเลยนะ เออนั่นขนาดท้ายๆกิจนะ หรือถ้าเราปิด part นะวันนี้เลยอ่ะก็ได้ร้อยกว่าล้านเลยนะ เออเนี่ยอ่ะเพราะว่าได้เดมเบเล่ร้อยหนึ่งถูกปะ ได้ซอนอีกสามสิบเห็นปะ อ่ะเนี่ยถ้าใครอยากจะเติม part นะผมว่าดูคุ้มอยู่นะ part นี้มันได้เงิน M เยอะนะครับไม่ใช่อะไร เออจะปิดตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้อ่ะลองทักไปคุยกับ Luckin Coin ได้นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะถ้าใครอยากเติม part ลองบอกเขานะว่าพี่ผมอยากเติม part แล้วก็ปิด part เลยครับ เออก็ถามดูว่ากี่บาทนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีลิงก์ร้านอยู่นะครับ หรือว่าใครจะเติม part เฉยๆก็ได้นะไม่ต้องปิดก็ได้นะก็จะเติมถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ประมาณเท่านี้เลยนะคลิปนี้สำหรับการเล่นกิจกรรมหาเงิน M แบบชิลๆนะครับเอาจริงๆผมว่ามันเล่นง่ายนะกิจกรรมเนี้ยโคตรชิลนะครับแถมได้เงินเยอะด้วยนะเพชรแดงก็เหมือนกันดูเด็กด้วยนะเออเอาไปทำทีมเสริมทีมได้สบายเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้อะอย่างว่าเนาะใกล้ปีใหม่แล้ว อี เอ เลยใจดีสักหน่อยนะครับผมว่ากิจกรรมนี้ อี เอ เขาก็ตั้งใจแจกแหละ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผม บ๊ายบาย